สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใช้จักรยานในการรับฟังด้วยนะครับ ตู้กาชารอบนี้นะครับก็จะมาวันที่เจ็ดนะครับก็คือวันจันทร์ แล้วก็ในตู้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นอาวุธ เอฟ อาร์ ของอ่าวานนะครับแล้วก็ตัว ข้างตู้ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นอ่า Cecil Dark Knight นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Ninja Edge นะครับที่ได้รับการปลดเลเวล เอฟ อาร์ นะครับแต่ว่าไม่มีการ rework นะครับ สำหรับทั้งสามตัวละครนะครับตัว Vaan เนี่ยหลังจากที่ได้อาวุธ เอฟ อาร์ นะครับแล้วก็ได้รับการ rework เนี่ย ก็ทำให้ความสามารถของตัวเขาเนี่ย เก่งขึ้นมาในในเรื่องการทำ damage เวทนะครับเพราะว่าการโจมตีของ Vaan เนี่ยเป็น damage เวททุก skill นะครับ แต่ว่า skill ของ Vaan ก็จะมีธาตุต่างๆที่ต่างกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด จุดเด่นข้อเสียของ Vaan กันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับจุดเด่นของ Vaan นะครับก็ที่ผมคิดออกเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่เพิ่งพูดมาเมื่อกี้นะครับว่าตัว Vaan นั้นมีการโจมตีธาตุนะครับทั้งหมดสี่ธาตุโดยที่แบ่งเป็น skill นะครับ skill หนึ่งนะครับการโจมตีเวอร์ชันบวกเนี่ย แล้วการโจมตีครั้งที่สองจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับส่วน skill สองนะครับการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นธาตุลมนะครับแล้วก็พอ skill เนี่ยเป็นเวอร์ชันบวกการโจมตีครั้งที่สองก็จะเป็นธาตุแสงนะครับส่วน skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับสำหรับ skill แอล ดี กับ skill เอฟ อาร์ เนี่ย เป็น skill ที่ไม่มีธาตุนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่อง buff burst ของ Vaan เนี่ยเป็น buff burst ออกแนว sup นะฮะก็คือเพิ่มค่าต่างๆให้กับปาร์ตี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่า Max Brave Cap ค่า Attack Brave Damage Brave Gain Brave Gain ก็คือทำให้ปาร์ตี้เด้ง Brave แรงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า buff burst ของ Vaan ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าค่าที่ได้เนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกค่านะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เป็น เป็นตัวละครสาย sup เลยเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัว Vaan เป็น damage เวทนะครับ ที่ buff burst เนี่ยออกไปทาง sup ทีมนะครับ ค่าที่ได้มันก็เลยไม่เยอะเหมือนกับ sup จ๋าๆแบบประมาณนั้นนะฮะ ส่วนจุดเด่นข้อที่สามนะครับ ก็ตัว Vaan เนี่ยจะมีความสามารถในการแปะ debuff ตาบอดนะครับ จาก skill สองเวอร์ชันบวกนะครับ ซึ่ง debuff ตาบอดนี้นะครับ มีโอกาสทำให้ monster เนี่ยโจมตีโดนเราแม่นยำขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะต้องบอกว่า monster เนี่ยปกติแล้วจะโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอโดน debuff ของ Vaan เนี่ยก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้จะถูกกว่านะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สี่นะครับ ตัว Vaan เนี่ยไม่ว่าจะเจอ monster กี่ตัวเนี่ยก็สามารถสู้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster มาแค่ตัวเดียวเนี่ย skill ที่เหมาะกับ monster ที่มาตัวเดียว แน่นอนครับว่าเป็น skill หนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว skill หนึ่งเนี่ยถ้าเราโจมตี monster เป้าเดี่ยว ตัว skill หนึ่งจะมีการตี Brave และตีเลือดมากกว่า skill สองนะครับ ส่วน monster มากกว่า สอง ตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถใช้ skill สองได้เลยนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยมีความสามารถในการทำ damage ด้านข้างนะครับ แต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของ Vaan ไปนะครับ ตรงที่ว่าไม่ว่า monster จะมากี่ตัวเนี่ยเราก็สามารถหยิบ Vaan มาใช้งานได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับสำหรับอาวุธ เอฟ อาร์ ของ Vaan เนี่ยเรามาเริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode ก่อนนะครับ เอฟ อาร์ Mode ของ Vaan นะครับมีความสามารถในการเพิ่ม เอช พี Damage ให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี Bonus นะครับก็จะมี สอง เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ เมื่อตัวละครฝั่งเรานะครับใช้ skill ฟรีนะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็น Vaan ใช้เองนะครับจะได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าเงื่อนไขที่หนึ่งถ้าเป็น Vaan โจมตีนะครับจะได้อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สองนะครับเมื่อจบ turn นะครับแล้วตัวละครตัวนั้นเนี่ยมี Brave มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจากที่ผมดูในคลิป Vaan ที่มีคนเล่นเยอะๆเนี่ยตัว Vaan กด skill เองนะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ เอช พี Damage สูงสุดเลยนะครับคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นความสามารถ เอฟ อาร์ ของ Vaan นะครับ ต่อมาก็เป็นข้อเสียของ Vaan นะครับ ซึ่งข้อเสียของ Vaan เนี่ยผมคิดออกอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ อ่า ก็เป็นเรื่องของอาวุธ FR กับเงื่อนไข FR ของตัว Vaan นะครับ ซึ่งเงื่อนไข FR ของ Vaan เนี่ยมันค่อนข้างจะเฉพาะตัวไปหน่อยหนึ่งนะครับ ทำให้ถ้าเกิดเราต้องการเปอร์เซ็นต์ที่ได้สูงสุดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Vaan ในการกด skill ฟรีเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้สูงสุดจริงๆนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสเนี่ยดูดธาตุนะครับ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุลม ธาตุแสง ธาตุไฟอะไรพวกนี้เนี่ย อ่า มันก็ไม่ถึงกับว่าเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดบอสดูดแค่ธาตุใดธาตุหนึ่ง เรายังสามารถกด skill อื่นทดแทนได้นะครับ ยกเว้นแค่ ถ้าเราเจอด่านที่บอสดูดทุกธาตุในคราวเดียวนะครับ ก็เก็บไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดดูดแค่ธาตุใดธาตุหนึ่งหรือว่าดูดสองธาตุเนี่ย มันก็ยังพอมี skill อื่น ให้เรากดใช้แทนได้นะครับ สำหรับข้อเสียข้อที่สอง ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าเราเจอบอสที่เคาน์เตอร์เวทนะครับ ผมก็คิดว่าไม่น่าใช้นะครับ บางด่านเนี่ย ถ้าเราใช้เวทปุ๊บ แล้วบอสเคาน์เตอร์เวทแบบการันตีว่า ตีเราตายเลยเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางด่านนะครับ ก็อาจจะแค่เคาน์เตอร์ปกติ แต่ก็มีหลายๆด่านนะครับ ที่เมื่อเราโจมตีเวทแล้ว แล้วบอสเคาน์เตอร์มา บอสทำการลบ buff เราหนึ่งช่อง หรือว่าการันตีโดนตีเลือดจนตายอะไรแบบนี้เนี่ย แบบนั้นก็ไม่น่าใช้นะครับ สำหรับข้อเสียทั้งสามข้อก็มีเท่านี้นะครับ เราก็มาสรุปตัว Vaan กันนะครับ สำหรับตัว Vaan นะครับ ก็ อยู่ในหมวดหมู่มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้า Vaan เนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่ได้รับอาวุธ FR แล้วก็อาวุธ Burst เนี่ย หลายตัวนะครับ แล้วก็ตัวเหล่านั้นเนี่ยก็มีการทำ damage ที่ มากกว่า Vaan หรือว่าอาจจะ เท่ากันกับ Vaan ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวอื่นแทน Vaan ก็ได้ หรือว่าจะกดหา Vaan ก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับ ก็ดูจากจุดเด่นเงื่อนไข FR ดูข้อเสียนะครับ แล้วก็ตัดสินใจกันนะครับว่าจะกดหาไหมนะครับ ส่วนใครที่อวยวานนะครับ ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆท่านนั้นกดออกง่ายๆนะครับ จะได้มีทรัพยากรในการกดตู้ถัดไปนั่นเองนะครับ สำหรับตัว Vaan ก็มีสรุป ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวข้างตู้ตัวที่สองนะครับ ก็คือ Cecil Dark Knight นะครับ สำหรับ Cecil Dark Knight เนี่ยในอนาคตนะครับจะได้รับอาวุธ FR กับอาวุธ Burst นะครับ ซึ่งอาวุธทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกหก นะครับ ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อวยตัว Cecil Dark Knight นะครับ แล้วยังไม่มีของเลย หรือว่าคนที่มีของก็ตามนะครับ ผมก็แนะนำให้รอกดตอนที่เซซิลเนี่ยได้อาวุธ FR กับอาวุธ บี ที ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเราจะได้ลุ้นอาวุธ FR แล้วก็อาวุธ บี ที ไปในตัวด้วยนะครับ ในการกดหาอาวุธทุกอย่างของเขานะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ในตอนนี้นะครับสำหรับเซซิล Dark Knight เนี่ยเราก็ดองคลังไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ รอ อนาคตเท่านั้นเลยนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือ Ninja Age นะครับสำหรับ Ninja Age เนี่ยก็ยังอาพับอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับอาวุธ FR นะครับ สำหรับ Ninja Age ก็ถ้า ใครอวยก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้อวยเนี่ย ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ เพราะว่ายังไงอ่า Ninja Age ตอนนี้เนี่ยก็ จริงๆมันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวที่ Ninja Age จะไป combo ด้วยได้เนี่ย จากที่ผมจำได้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธ FR ของลีเดียนะครับที่ เงื่อนไขเนี่ยจะต้องให้ฝั่งเราหลบการโจมตีของ monster นะครับซึ่ง Ninja Age เนี่ยก็สามารถหลบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเล่น combo กับ ลีเดียเนี่ยก็อาจจะมี Ninja Age ที่หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีตัว ปู่กาลัฟนะครับที่หลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับที่สามารถเอาไป combo กับ FR ลีเดียได้ถ้าใครคิดกดและอยากเล่นทีมหลบแบบ full team เนี่ยก็ก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เล่นไม่ได้เล่นลีเดียก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับสำหรับ Ninja Age นะครับ สำหรับรายละเอียดตู้กาชารอบนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตัวละครในตู้ทั้งสามตัวมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Vaan FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ